สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Chicken Gun นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ใน team fight นะครับ What Oh no เดินไม่ได้ Is this destroy Goodbye dude <laughs> ผมเกลียนมัน
ประสบการณ์ทุกอย่าง
ผมเกลียนมัน โอ้ย
ใหม่เอ็นฟาโก
เดินไม่ได้
พลัสสามสูตรเฉพาะที่มีแลคโตเฟอรินคุณค่าที่แม่เลือกสรรใหม่เอ็นฟาโกที่มีแลคโตเฟอรินจาก
ผมเกลียนมันครับ โอเค โอ้ Mad does live has left game โอเคก็ไม่มีอะไรเยอะก็ชกมวย
คอรีนคอฟฟี่
<gasps>
ล้อเล็บ ไฟดับไฟฉายมา เล่นเองเลย
เข้ามาเลย
ทอรินและวิตามิน บี สาม และ บี ห้า และ
ว้า
และมีวิตามิน บี สิบสอง
โอ้ อู้ยาของยา อ่าผมเป็น what
ท้องเสีย
<laughs> อ่าช่างมัน
ผิวให้วิตามินซี สี่สิบเท่าช่วยบำรุงผิวให้ดูกระจ่างใส
นี่ไงดู
สู้รู้สึกดูออร่าพร้อมสู้กับใหม่จากนีเวีย
เอดูซิว่าในนี้ในนี้มีอะไร เออเออจะเข้าใจ
ทุกวันของการเรียนสำคัญอย่าปล่อยให้ลูกต้องขาดเรียนดูแลสุขอนามัยในบ้านด้วยเดตตอลใช้เดตตอลตรง
เปิดก็ไม่ได้ โอ๊ย ลิ้นชักภาษาอะไรเนี่ย ลิ้นชักแข็ง
สุขอนามัยดีช่วยลดวันเจ็บป่วยเดตตอล
Don't care ผมจะโหวต yes อย่างเดียว ยกเว้นผม Oh my god โอ้ ผมอยากขึ้นไป ผมอยาก
เป็นพี่ชายคนเก่งนะครับงานแน่นงานหนักแต่ความสดใสแล้วก็เรี่ยวแรงไม่มีตกครับฟังเคล็ดลับ
ไหนดูซิ เออเรื่องอาวุธเดิมนั่นแหละ มีผมปะไม่มีผม เออ
ใช่
ช่างมัน เลเวลห้าสิบ จ้ะ เอ้ยเอ้ย เอ้ย เป็นบ้าอะไรเนี่ย นาย เป็นบ้าอะไรเนี่ยอะ What dude what ฮะ
เป็นวิธีเดียวกันของพวกเราทุกคน ผมว่าไม่ใช่แค่คนไทย
โหวต yes เลย yes เลย
สบายใจคืออะไร ใช่ไหมตื่น
ว้า man
เช้าเลยซึ่งก็ไม่ได้บอกว่าจะดีนะแต่อย่างน้อยขนาดไม่มีเวลาแปรงฟัน รีบๆมาก่อนไม่ได้สิ่งสำคัญนั่นคือกาแฟ
ตอนนี้เกาะของผมแตกไปครึ่งหนึ่ง
ที่อย่างน้อยสามจริงๆที่อย่างน้อยสาม
อ่า ผมชื่อ มีชิคเก้น
ที่ยังอยู่ในสภาพนี้ได้ในวันนี้อย่างหนึ่งเพราะว่า
ในเป้าหมายของผม ที่จะต้องฆ่า
ให้กลับ
ผมต้องเข้าแอบเข้าไปให้ได้ อย่าให้ตายละกัน
ดูแลตัวเองไม่ไม่
ผมอยากเข้าไปสำรวจดูเช็คนิดหน่อย ผมไม่ได้เป็นฆาตกร เอ้ย
ว่ามัน
ผมไม่ได้เป็นฆาตกร
รู้สึกว่า กาแฟฉันขอ
น่ากลัว
แต่กาแฟมันกินเพื่ออารมณ์
น่ากลัว เฮ้ย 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 อะไร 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 เฮ้ย Fuck you man อืม เรียบร้อย โดนโหวต
ฉันรู้สึกว่าฉันเหนื่อยแล้วฉันควรจะต้องได้สิ่งของหวานที่ก็ไม่กิน
โหวต yes ดิ โหวต yes โหวต yes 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 เถอะนะ
นั่นหมายความว่า
แล้วผมได้ jetpack ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
และมันต้องแบบมันต้องอิ่มเอมในเนื้อ
อ่า man
ต้องมีความแบบมีอะไรต่างๆรู้สึกแบบนั้น
นี่ไง เออ yes เข้าไป
มันพอดีผมไม่ได้กินผิดปกติแล้วผมว่ากิน
โอเค ผมได้เชื้อเพลิง jetpack เพิ่ม
เช้า
คราวนี้ผมก็ได้เวลาแก้แค้น
แล้วเป็นคนนอนดึกต้องทำงานดึกอีกสัก
แล้วสินะ
ไม่ได้มากนี่หว่าเข้าใจไหมแต่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
สิ่งที่มันเคยปลุกเราขึ้นมันปลุกไม่ขึ้น จริงๆคือพอมันง่วงกินปุ๊บแล้วก็แบบ
เอาเลย
มา fresh ไปต่อได้
ฮิ ก็ไม่เร็วนะ
ถึงจุดหนึ่งมันรู้สึกว่า
แอปเปเป
มันไม่รู้เกี่ยวกับรู้หรือเปล่าแต่มันจะมาพร้อมๆ
อ่า มันมี เอ่อ
เพราะงั้นไม่กินเหมือนเดิมแล้วก็
เขาเรียกว่าอะไรนะ ส้วม Skibidi Toilet ด้วย อ่า ทำไงดี
มีปัญหาที่จะบอกก่อนนอนหลับ
เออ เออ เดท
แต่ สิ่งที่มันตามมาอย่างอื่นคือเราเริ่มพบว่าตัวเองมีสัมหรือตกดึกตื่นเข้าห้องน้ำบ่อยเราก็มีโอกาสที่จะเข้าตื่นเข้าห้องน้ำบ่อย เราหวาน
ทาง
และเราเริ่มรู้สึกว่ามันเหนื่อย
ทางที่ลับที่สุด
จน หลายคน
อ่า ไม่ใช่นาย
เรามีสาร
ฉันไม่ได้เสกนาย
อะไรก็ไปเพราะว่าไม่เคยพูดเรื่องนี้
อ่า perfect
มาด้วยความย่ามใจที่เขาตรวจจะดีมาก
ผมต้องการอยู่คนเดียว
ไม่ใช่เรื่อง
มีแต่คนเฮทผม
นะครับ
มีแต่คนเกลียดผม
เพราะอะไร คุยกับผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายที่เขา
อือ ทำไม
โอ้โหเรากินแบบไหนพูด
What the fuck
แต่สุดท้ายในใจลึกๆรู้อยู่แล้วว่า
เฮ้ย ชื่อพิมพ์มั่วเข้าเกม ตายละ
ไม่น่าจะขนาดนั้นและหลายคนปล่อยผ่านไปแบบนี้เพราะคิดว่ามันไม่น่าจะขนาดนั้นสุดท้ายชัดเจนเลยว่า
นี่ไง นี่ไง
แต่ที่ผมกิน
แปะเขาให้
เพราะฉะนั้นณวันนั้นผู้เชี่ยวชาญบอกเลยว่าจากนั้นนะเรื่องอาหารที่ทำดีอยู่แล้ว
เออ จะต้องอยู่ที่นี่คนเดียว
ขอเลิก
วะ วะ
เหมือนถูกเหมือนถูก
อะ อ่า
ไม่พี่แล้วพี่ทำงานตีห้าทุกวันด้วยนะ
อืม แอบตู้ดีกว่า เอาเสกตู้มา แอบตู้ อ่า ไม่ได้ ไม่ได้ มันไม่ได้ ได้ อ่าช่างมัน เอาเอาใช้หน้ามายิงก็ได้ Glitch Shut up พี บี
มีอยู่จริงในโลกเหรอไม่เชื่อไงตอนนี้ พอตอนนี้มันมาถึงทางแล้วเราก็เลยพยายามมองหาสุดท้ายมาเจอตัวนี้นะนี่พูดจริง
เอ้ยเรามีอาหารมาให้นาย
เพราะว่ามันมีหลายอย่างอย่างแรกเลยคือเป็นกาแฟที่หวานพอดีแต่ไม่มีน้ำตาล
เพื่อนเอาเอาไหม เอาไหมอาหารมาให้นาย
เขียนตรงนี้ชัดเจนนะฮะและยังมีสมุนไพรและวิตามินอีก สิบเก้า ชนิดนั่นแปลว่ามันเป็นกาแฟที่ดีต่อสุขภาพจริงๆนะฮะ อ่ะมีส่วนผสมของสมุนไพรสำคัญอย่างเช่นเห็ดหลิน
เอาไป
แปะก๊วยเกากี้งาดำ
อาหารของนาย
พริกไทยดำรวมอยู่ในนี้นะครับและสิ่งที่พิเศษและทำให้เราเชื่อมั่นอีกนอกเหนือจากการที่มันมี
อาหารนายนะเพื่อน
รวมทั้งหมด
เก็บไว้ให้ดีแหละ
ตัวนี้ครับตัวที่ซื้อใจพี่อันเลยคือการที่เขาได้
เก็บไว้ให้ดีนะเพื่อน
อยู่ตรงนี้
เราเป็นห่วงนาย เราไม่ได้จะฆ่านายซะหน่อย แต่ซิกเมื่อกี้ที่เราฆ่า โอ้โห my god โคตรแม่นนะครับ โคตรแม่นนะครับหืม ไม่รู้จะพูดไงละ อ่ะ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 อาหารไป เอาอาหารไป เออ ชนหัวตบเลย อาชีส อ่ะ อาหารนาย เอาไป
แล้วหอมแบบหอมจนรุม
อ่ะ แซนด์วิช
เหมือนอยู่ในร้านกาแฟ
แซนด์วิช เอาไป อาหารนายเพื่อน
คนจะกินกาแฟไอ้เรื่องดีต่อสุขภาพ
โดนัท โดนัท
เรื่องรองมีก็ดีแต่
เอาไปอาหาร อาหารทั้งหมดที่ฉันมี เราจะบริจาคให้นายทั้งหมด
มีน้ำหวานไม่มีน้ำตาลครับ
เค้กไปด้วย
รู้สึกจบ
อย่าลืมเค้กนะเพื่อน เออ เราเป็นห่วงนาย เรา เราจะ เราจะให้ reward ให้นาย เราจะให้ reward นาย เข้าใจ เราไม่ได้จะฆ่านาย โอเค ได้เวลาบินละ
ผู้เชี่ยวชาญและคุณหมอนั่นแหละบอกเลยบอกว่านี่แบบคือเขา
ผมอลาไดอลาดิน ผมอลาดินมา สวัสดีผมอลาดิน เรากลับมาแล้ว เรากลับมาแล้ว โอ้ โอเค ตรงนี้พอดี ยิงหนึ่งที โอ้ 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 ต่อไปก็เป็นพิซซ่า โอเค เอา เอาเฟรนช์ฟรายก่อน ผมชอบเฟรนช์ฟราย เมจอนเซ่ ตืดตืดตืด ตืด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  อู้หู อู้หู อู้ โอ้โห เละแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเค้กมาให้ เดี๋ยวเก็บเค้กมา เก็บ เก็บมา เก็บมา เออ นั่นแหละ ปาไว้ตรงนู้น เอา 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 เอาไว้ตรงนู้น เออ เอาไป เออ เอาซ่อมบ้านให้ เดี๋ยวซ่อมบ้านให้ เมื่อกี้เราทำพัง อย่าโกรธกันนะ โอเค อย่าโกรธกันนะ โอเค
ข้างในมีแผ่นกรองสเตนเลสอีกทีนึงด้วยนะฮะเห็นไหมเป็น stainless steel นะครับ
มันคืออันเนี้ย
ของดีตรงนี้รวมทั้งหมดที่เห็นตรงหน้าคุณ สิบห้า ชิ้น ราคาเต็ม แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท
โอเค ใช่ละ
คุณจ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อย่าฟังเพลินหยิบโทรศัพท์ของมันต้องมีและผมอยากจะบอกว่าเป็นเครื่องดื่มอันดับหนึ่งของโลกและของมันต้องดื่มกันอยู่แล้วใครๆก็ดื่มคุณจะซื้อเป็นของฝากที่โรงแรมที่เพราะมันพอดีแล้วก็คุณภาพด้วย สิบห้า ชิ้น หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ โทรเบอร์นี้นะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม
โอเคแล้วมีอาหารมาให้นายเพียบเลย
หรือ ไลน์ แอท คอดี้ สาม
เออ
คอดี้ สามสาม ส่งฟรี
เอาพายไป
นั่นหมายความว่าไม่มีบวก
เออพายเรามียัง น่าจะมีละ แต่เราให้ซ้ำช่างมัน
ปกตินั่นน่ะ สี่พันแปดร้อยสามสิบ
ทาโก้ก็มี
แถมข้างล่างให้อีกสี่กล่อง มีเทปล็อกนะครับสีเขียวๆเห็นไหมนั่นคือ กล่องใส่อาหารสูญญากาศอีกสามชิ้นสามชั้นและแก้วสเตนเลสอย่างดีอีกหนึ่งชิ้นคุณรับทั้งหมดที่อยู่ในหน้าจอนี้เลยนะครับในราคา
เออเพื่อนเอาทาโก้ไหม
ที่บ้านแล้วทั้งหมดจะไปอยู่ในมือคุณแล้ว
What the f-
คุณไม่ต้องโอน
เพื่อนเอาทาโก้หรือเปล่าฝั่งนั้นอะเอาทาโก้ไป เอ้า
ก่อนด้วยกันโทร
แล้วให้ทาโก้นาย
ฟังกันเพลินๆในเช้าวันนี้หยิบโทรศัพท์จองสิทธิ์กันก่อน
I don't see her.
ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม ศูนย์ สอง
เราเราเราให้ให้อาหารนายเพื่อเพื่อความเป็นห่วงนะเพื่อน
C O R D Y
ไม่ใช่ว่าเราจะฆ่านาย อ่ะมีพิซซ่าของโปรดนาย เพื่อนเอาพิซซ่าไหม เพื่อนเอาพิซซ่าไหม พิซซ่าบอพิซซ่าบอพิซซ่าบอ
และถือว่าฉลองวันเกิดของ
อืม
พร้อมกันนะครับสิบห้าชิ้นไม่ต้องจ่ายเงิน
What the
จองสิทธิ์ให้ทันก่อนถ้าราคาเต็ม แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทที่ได้ถึงสิบเอ็ดกล่องกาแฟหนึ่งผ้าเช็ดล็อกนะครับแล้วก็กล่อง
นี่เนี่ยบูม
ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สามโทรเลย ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ สาม สามหรือไลน์
บูม
ส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง
เพื่อนนายยืนนิ่งทำไม นี่เนี่ย
ไม่ต้องเสีย
เฮ้ย
แล้วนะครับ
มาดู
ศูนย์ สอง ศูนย์
มาดิ
ศูนย์ ศูนย์ สาม
ผมฆ่าเขาไม่ตาย
ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สามหรือไลน์
เนี่ยผมฆ่าเขาเนี่ย ผมจะกำลังจะฆ่าเขา
แฮปปี้อร่อยฟินและไม่
บูม
ของดีราคาแบบนี้อยู่ในโลกกดนี้ตอนนี้โทรให้ทันศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ศูนย์สามสามหรือ ไลน์ แอด บอดี้สามสามครับ
เรามาละ เอ้ยคุยกับใครเนี่ย ลองคุยกับเพื่อนคนนู้น ที่ที่กลิชอยู่ เออ เออ โอเค ตอนนี้ผมแกล้ง เอ เอฟ เค แล้วกัน ผมแกล้งเป็น เอ เอฟ เค เอาซิออกเกม เอาวัด อะไรเนี่ย Finally he left now. I can say fuck. Uh take this but the fuck up.
สวัสดีค่ะยกลิลดาวีเลิศค่ะ
What the fuck up. เอ่อมันไอ้นี่มันหยาบคายไปหน่อยเหรอ มันหยาบคายไปหน่อยไหมอ่ะ มัน เออเพื่อนเรา เทส เอาดอกก็ดูออกเกมอะ เฮ้ย เฮ้ย วู้ ผมต้องใช้เครื่องบิน Skibidi Toilet ละอ๋อไม่ต้องละ ผมมีเครื่องบินหรูๆ จิ้ว ตอนนี้มีใครไหมเนี่ย ไม่มีเลย ผมเป็นเจ้าของห้อง เย่ ก็ A ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ผมคิดว่าผมเนี่ย What the what what ผมคิดว่านะผมเปลี่ยนแมปดีกว่า โอ้โห ฟูลละอันนี้ อันนี้สู้กันแบบจริงจังเลยเหรอเนี่ย สู้กันแบบจริงจัง จาอาจะจริงจาอาจะจริงจา โอ้ ไม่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  ไม่ควรเป็นนี้อ้า โอเค ผมคิดว่านะ โอเค เข้ามาเลย เจ้าโง่ โอ้เตรียมปืนช็อตไฟฟ้าแล้ว เตรียมปืนช็อตไฟฟ้า เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยอย่ามายุ่งสิ <laughs> เป็นไงบ้างเพื่อน โอ้โห ตอนนี้ทีมเรานำ ทีมเราอยู่อะไรวะ เออช่างมัน อ๋อเราอยู่ทีมแดง ทีมแดง <laughs> มาเลยอ้า อ้า ผม ขอเกาะหน่อย thank you นี่ไง นี่ไง มาดิ มายิงแค่เครื่องบินซะดิอ้า ทำไม อืม เอ๊ะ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 โอเคผมเปลี่ยนแมปแล้วโอ้ my god นี่มันเอียงวะเนี่ย Speaker Man มาไงวะ มาไงครับเนี่ย Skibidi ตบตบ Cameraman ชื่อโคตรแปลก ผมกำลังสร้างไอ้นี่อยู่สร้าง นี่ มาให้ข้าเออตายเป็นคู่เออสิ ตายเป็นคู่ ดีใจจัง มาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย เข้ามาเลยเข้ามาเลย เออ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 เดี๋ยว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  มา เดี๋ยวแก้ปัญหาให้เดี๋ยวแก้ปัญหาให้ นี่เนี่ย เออ เออ เอา leave game ซะละ ออกเกมซะละ เออ เออ ผมไปเสกตรงไหนแล้วเนี่ย บอสจอยเกม ทำไมผมเสกของไม่ได้ เกิดอะไรขึ้น คนก็เดินได้นี่ จุสับประหลาดแกตายซะ ตายวันนี้แหละ ย่า อ้าว เฮ้ย อะไรเนี่ย อ้าว แตกเลย ตอนนี้ตูแม่นแล้ว ตูแม่นแล้ว yes เค โอ เค โอ อ่ะ fuck you man Cameraman นะนายต้องไม่เชื่อที่ฉันพูด Chicken มี chicken อ่า Oh boy, what flavors? Hi, hi, hi. Dad, I'm hungry. I'm hungry. I'm dead. Why did you name me this way? Why, why, why? Titan, Titan Cameraman. Titan Camera ชื่อ what? อ๋อ นั่นแหละ ยิงรัว ยิงรัวยิงรัวรัวต้องใช้ sniper หน่อยละ เออ เออ จิ้ว จิ้ว นั่นแหละสวย นี่ก่อนเอาแอบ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 ตอนนี้เรา เราเสียลูกทีมไปเยอะละเจ็ดนาทีอ่าฮ่าฮ่าตอนนี้ทีมเรามันนำแล้ว ทีมเรานำแล้วอู้ทีมเรานำทีมเราคือสีฟ้านะครับ โอ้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 มันเกิดอะไรขึ้นทำไมกระตุกทำไมกระตุกทำไมกระตุกอ้าว เกมอ้าวเกมวัดเอาออกเกมด่วนออกเกมด่วนออกเกมด่วนแล้วอืมช่วยด้วย โอ้โห ตอนนี้เกมมันกระตุกไปหมด กระตุก อะไรมันเยอะแยะเนี่ย เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับเครื่องดับไปเลย เกมแคชจะดีใจทำเพื่อ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ สนุกกันไหมเอ่ยถ้าสนุกก็กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ โอ้โห obby Skibidi Toilet ทางออก โอ้ไม่มีอะไรดี ดีไปนอกจากระเบิดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดมวยไทยมวยไทยระหว่างระเบิดกับอะ